โอเคทำกกโดน หมดน้ำพอดี ไป ไต่ระดับไปต่อ
มึงรอเลข5ก่อน
ซ้ำกกโดน ยังไม่หิวยังไม่หิว เดี๋ยวเราค่อยไป ซ้ำกกโดนก็มีอาหาร แดดละอุเลย อึบอึบ เนื่องจากฝนตกนะคะ เมื่อวานกับเมื่อวานซืนรุนแรงมากนะคะ วันนี้ก็เลย
เดี๋ยวไปพูดสายดาวก่อน
ลื่น อึบ คีนเรายังไปรอด เรายังแข็งแรงอยู่ เดี๋ยวลื่นจนได้แล้วอะ
ขาหนาวอะใครสั่น
โอเค น่าจะซ้ำสุดท้ายหรือเปล่า ซ้ำแค่เนี่ย แล้วก็จะเข้าสู่โซนบันได โอเค ก็ผ่อนด้วยการกิน กล้วยปิ้งที่ซ้ำแค่ เดี๋ยวเราจะขึ้นละ ซ้ำแค่ น่าจะ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงไหมเนี่ยเอือ นั่งกินก่อน ซ้ำแค่หลังแป 1,300 ถ้า 1,300 เราก็ไปต่ออีก โอเค มีเบอร์โทร กิโลเมตร 3 อิ่มเลย กินอิ่มเลยเมื่อกี้ ไปกันต่อ เดินแบบตะต่องยอง <laughs> เดินแบบว่า เดินเล่นนี่แหละ สิ่งสำคัญไม่รู้จะรีบกันไปทำไม เดินเพลินๆอยู่ในป่าเขียวๆ สบาย สวยไหม <laughs> คนละฟิลกับ ที่เราเดินมาเลยนะ ค่อยๆเจ็บเข่าอ่ะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ทรมาน โอ้ทรมานเลยเจ็บเข่าเนี่ย เราก็ไม่มีสเปรย์อะไรเลย ว้าวสวย หนึ่งนะคะ เชิญค่ะชันเล็กน้อย จับไว้นะคะมันลื่น น้ำตกบนภูกระดึงอะค่ะ
เอาอยู่หน้าอำเภอเพิ่นแหม
วันนั้นสันหนกวัว13ไม่ไหว อันนี้10 โลไหว เพราะว่ามันไม่ต้อง มีน้ำมีอาหาร แต่ก็ยังไม่พออยู่ดี ระวังลื่น ระวังลื่นระวังลื่น จับไว้เพราะว่า เดินขี้โคลนมา บันไดอันที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ไม่สามารถนับได้กล้องก็ปล่อยแล้วนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ยังไม่ได้ผ่าน ยังไม่ได้ผ่านบันไดนี่เลย บันไดโหดๆอ่ะ เอ๊ะบันไดชันๆอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็ว่าเอ๊ะมันยังไม่ถึงเนี่ย
ผ่านบ่อโคลนก็ถึงนะครับ
ใช่ไหม สบายสบาย เพราะว่าเดินมาทั้งหมดก็7 ชั่วโมงเลย <laughs> เดินเล่นตะติ่งยองตะติ่งยอง นะฮะขึ้นไปก็ท่ากัดนะฮะใช่ไหม
ภาพเยอะมากเลย
นานไงเราก็เลย เดินเล่นในป่าคุ้มว่ะ โอ้ย กลัว กลัว ทากจะกัดคนแก่ไหมเนี่ย กัดหมดแต่ทากซุปเปอร์บันไดนี่ต้องพักเลยตะคริวจะกินนิ้วตีน เจ็บไหม โอเคไหม ลื่นไปหนึ่ง นี่ตะคริวจะกินนิ้วเท้า <laughs> ไม่มีที่เบรก จังหวะเมื่อกี้นี่แบบว่าจะไปก็ไปไม่ได้จะอยู่ก็ไม่อยู่ไม่ถึง พักก่อนนะคะ
ขอก่อนค่ะ
ให้น้ำก่อนนะคะ ข้างบนสบายดีไหมคะ ขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ยเอ้ยจ้า โอเค ค่อยๆไป ตะคริวอย่าเพิ่งกินนะ
เลี้ยวอีกทีหนึ่งก็ถึงแล้วค่ะพี่
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน ใจเย็นใจเย็น นิดเดียวนิดเดียว พอดีมันลุยโคลนมาแล้วมันเกร็ง อันนี้ก็เป็นซุปเปอร์บันไดละประมาณ นี่ยังไม่เจอตัวไคลแม็กเลยนะ ตัวชันอะ อยู่ไหนไม่รู้ น่าจะข้างหน้านี่แหละ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อึ๊บ น้ำตกนี่เองอยู่ตรงนี้ ที่เขามาถ่ายเล่นอยู่ ไป ขึ้นไป เจอแล้วบันไดมรณะแล้ว ที่จะต้องตั้งสติก่อนสตาร์ทนะ เพราะว่า ทั้งชันนะ นู่นนะ อุ้ยหก โอ้เหนื่อยจริง ครั้งแรกก็ที่นี่ทุกคนเลย ทำตัวเหมือนแบบว่าบันไดเลื่อนหน่อยดิ ชีดพร้อมกันพร้อมกันเหมือนเลื่อนขึ้นชีด ใครเอาไปทำเนาะเป็นบันไดเลื่อนตรงนี้ มีคนทำลิฟต์ด้วย
ไปฝั่งนู้นดีกว่า
ได้ทั้งสองทางเลยตอนนี้ไม่มีลูกหาบเลย แต่ว่า เหนื่อยอยู่ ใกล้แล้วล่ะ พร้อมค่อยไปนะจ๊ะคุณแบกเป้10 โลนะจ๊ะ จบบันไดยังเนี่ย ไป เส้นชัย เฮ้ยมันจะบันไดสุดท้ายแล้วสิ โอ้ my god ถึงแล้ว อยากจะกิ้งอยู่ตรงหน้าป้ายจริงๆเลย ถึงแล้วจริงๆเสร็จยอด เรารอดแล้ว <laughs> จริงค่ะเนี่ย ขึ้นไปก็ ถึงป้ายแล้ว ว้าว งานเอาชนะตัวเองนี่มัน สุดยอดอ่ะ อันนี้คือเดินเล่นๆนะ 5.5 นี่เดินมา ตั้งแต่ 7:30 นี่กี่โมงก็ไม่รู้ น่าจะบ่าย 2มั้ง 8 9 10 11 12 น่าจะ7 ชั่วโมงอะ <laughs> สุดนั่น ถึงแน่ๆ ใช่ไหมวะ ใช่ ติดตม รองเท้านี่ อย่าได้แคร์
ขึ้นยังไงนะ
เนี่ยแหละ จังหวะสุดท้ายเรานี่แหละ พี่คิวจะมาเนี่ย จังหวะเอื้อมสุดขาเนี่ย ฮึดชื่อ ใช่ไหมครับ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นค่อยๆซอยขาไปก่อนเดี๋ยวต้องเดินอีก3 โล ใจเย็นใจเย็นขาใจเย็นๆคุณจะตะคริวตอนนี้ <laughs> คุณให้เราไปถึงป้ายก่อน <laughs> ตะคริวอย่าเพิ่งชักนะคะรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บ ขอเวลา ประกาศชัยชนะก่อนแล้วคุณจะชักก็ว่าไป เหนื่อยไหมคะ สุดยอดเก่งมาก อย่าถามว่ามาอีกไหมนะ แล้วเดี๋ยวจะคิดถึงภูกระดึงเรานะ โอเค ถึงแล้วครับ ถึงแล้วจริงๆ เดินซึมขึ้นมาเลย ถึงแล้วจ้า สุดยอด ไม่เป็นตะคริวด้วยแต่เกือบ นิ้วเท้างอแงเล็กน้อย อันนี้เด็กๆกำลัง ต่อคิวถ่ายภาพกันอยู่ โหมีแดดด้วย น่ารัก <laughs> นี่ เราเดินมาตั้งแต่ เชิงเขา 5,430 ซ้ำแหก ซ้ำแค่1 2 3 4 5 6 7 8 8ป้าย5 โล 4 <laughs> สุดยอด ตะคริวไม่กินคุณเก่งมาก ตอนนี้คุณไปเข้าแถวเถอะ เราจะถ่ายรูป ตัดหน้าพี่เขาอีก เนี่ยคิวเรา หมดเรี่ยวหมดแรง มันไม่ถ่ายตอนนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันสดมากไงตอนนี้คือแบบ <laughs> มันเหนื่อยสดๆมันเลยต้องแชะกันหน่อย โอเค รอคิวนะจ้า ต่อไป ครั้งหนึ่งในชีวิต เราคือผู้พิชิตภูกระดึง มา5 ครั้งแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่6นะ ก็ยังต้องถ่ายรูปกับป้าย
6แล้วเหรอครับ
<laughs> ค่ะ ก็ยังมาปีหน้าก็มาค่ะ ชอบมาก็มา
เห็นป้ายไหม เห็น
น่ารัก ล่วงหน้า มาถึงแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งที่6แล้ว เราคือผู้พิชิตภูกระดึง ไปที่ชอบที่ชอบนะคะ และที่นี่คือที่ที่เราชอบภูกระดึง จี้